เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง 9 เท่ากับเศษ 90 ส่วนจำนวนใด เราต้องการหาตัวส่วนนะคะ เราจะดูว่า 9 คูณอะไรจะได้ 90 9 คูณ 1 เป็น 9 9 คูณ 2 เป็น 18 9 คูณ 3 เป็น 27 9 คูณ 4 เป็น 36 9 คูณ 5 เป็น 45 9 คูณ 6 เป็น 54 9 คูณ 7 เป็น 63 9 คูณ 8 เป็น 72 9 คูณ 9 เป็น 81 9 คูณ 10 เป็น 90 9 คูณ 10 เป็น 90 ได้เศษ 90 ส่วน 10 9 เท่ากับเศษ 90 ส่วน 10